สำหรับบั้งไฟบังสุดท้ายนะครับ บนฐานนี่คือยอด IQ นะครับ หรือว่าวังสันติสุขนะครับ
กับมีเงินอยู่หกหมื่นนะครับมีเงินอยู่หกหมื่นท่านอยากร่วมเล่นกับพี่กับน้องยี่สิบห้าสิบนะมีเงินอยู่หกหมื่นนะครับ อยากร่วมเล่นกับพี่กับน้องยี่สิบห้าสิบเงินอยู่ที่ศูนย์จับเล่าคะแนนนะครับเชิญ
ก็ขอให้ทีมงานนะครับ วังสันติสุข ยอด IQ มันหมานนะ มันหมานนะ
บอดหอมแดงกับเพื่อนเอิญซีเกตลูกพระนุพงศ์ไปไปคุยกันลูกไปคุยกันเลยไปต่อรองกันมันคำพอใจสิได้ไปยางขามน้ำชี้ให้เด็กหน่อยเบิ่งอยู่
เอาทีละ
มันๆนะ
เออ
อ่าปัจจัยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพราะว่าแต่ทางช่างเพิ่นสิเรียบร้อยแล้ว
อยู่กี่ได้เด้ต้องมันมัน
ต้องมันหมานนะมาเอาเราปอสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับทีมงานยอดไอคิววังสันติสุข สามสิบเจ็ดสิบเอา
เลขไหนนะทิศสามสิบเจ็ดสิบครับผมสามสิบเจ็ดสิบขอให้ทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
โอ้ยลำโต ที่ลี่เลย เฮ้ย สุดยอด เขากลับมาแล้ว ยอดไอคิว
ยอดไอคิวของพระนุพงศ์หัวดอน
เอ้ย
การเดินทางถือว่าเยี่ยมมาก
บังสุดท้ายปิดรายการของบัตรสายงามนะครับ เนียบมาก ๆ นะครับ ไม่ธรรมดานะ ยอด IQ
ดูดนมแปดบ้านเล
โอ้โหย
ย คอยยกคอยหมุนตีเป็นมันก็แก้ว
เอารุ่นเวลาสุดท้ายนะครับสำหรับทีมงานยอด IQ มันคือโหดแท้
ทำไม
โมเมนต์สุดไหลเลยลูกพี่
นั่งต้องสีอร่อยนะครับผม
ครับแล้วบอบอสุดไหนนะครับ
มันมันๆนะ
ผู้กองประกาศแต่ผมเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ
โอ้ย
เพราะว่าคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนของผมนะครับนะทราบ
ได้มา
ไอ้ยังลูกพี่สุดสมมาบ่นี่
สมมากครับสมมากบอกแล้วว่ากำลังผลิต
โอ้
สุดยอดของ
ไง เออออกมาแล้ว
เขากลับมาแล้วเขา
ลำโพงและกะสุดยอด
เขากลับมาแล้วไอ้หนูส้ม
กลับมาแล้ว
ของพานุพงษ์หัวดอน
มานี่มาแล้ว
ยอดไอคิววังสันติสุขสุดสมมากลับมาแล้วครับพี่น้อง
นำบังไฟมา
เหลือเยอะครับเหลือเยอะ
สวง เจ้าที่เจ้าฐาน
มือนี้ถือว่าโหดนะบิน รุ่นเลข400นะครับนะ
จับฉลากในใบดำ
มันมันครับมัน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 
นะมีบังไฟบางหนึ่งมารวมสืบ
ติดตามนะครับ ในชุดนี้ในล็อตนี้นะครับพี่น้องติดตามให้ดีๆเด้อว่าเพิ่นสิเข้าใส่ทั้งใดแน่นะครับนะกับทีมงานยอด
ประเพณี
IQ
กดดันมาโดนแล้วกดดันมาโดนแล้ว
ต้นบักพร้าวนั้นห้านทิมแล้ว
เออ กินในบักพร้าวแล้วตัดแล้วต้นบักพร้าว
เอาจังใดก็ขอให้ทีมงานโชคโชคมันหมาน
มันมันครับมันมัน
มันหมานนะ
ฝาก FC ดอกมันซ่อนดีซอยเสียกันนึกใจครับ
ติดตามไปไปเรื่อยๆเนาะไอ้เนาะ
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยนั้นพลาดแล้วนะครับ
เบิ่งกันไป เบิ่งกันไปทาน กับบอทันเดสรุปผลนะครับ
รุ่นไซเลข400นะครับสำหรับยอด IQ มือนี้นะครับ ถือว่าสุดยอด
สามร้อยผ่านไป
300 นั้นพลาดแล้วนะครับสำหรับทีมงานยอด IQ ชัดเจนตลอดนะครับ
สามร้อยห้าสิบผ่านไป
350นั้นพลาดแล้ว
เบาหมุนตีเป็นวงแก้วเบิ่งเลขกับเก้าสิบไปหาสี่ร้อยนะครับ เบิ่งเลขเก้าสิบไปหาสี่ร้อยเอาแม่ เอาแม่ เอาอืมไปก็ไปแล้วก็มาได้ตัวจุดในท้ายสามร้อยเก้าสิบโอ้ยอัน.